สมุยอย่างเถื่อน แก๊งวิลล่าหรูทุนจีนข่มขู่สื่อต่อหน้าเจ้าหน้าที่ลั่นเจอที่ไหนพร้อมให้ลูกน้องจัดการ จากกรณีที่มีการนำเสนอข่าวปัญหาการถือครองที่ดินของรัฐและการประกอบธุรกิจวิลล่าหรูให้เช่าของชาวต่างชาติบนเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาอย่างต่อเนื่อง โดยภายหลังกอรมน.ภาค 4 โดยพลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรมน.ภาค 4 ได้สั่งการให้พอ.ดุสิตเกษรแก้วหัวหน้าชุดแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐทำลายทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมในพื้นที่กองทัพภาคที่ 4 กอรมน.ภาค 4 เข้าดำเนินการตรวจสอบด้วยการบูรณาการหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องเข้าดำเนินการตรวจสอบ และพบว่าในหลายพื้นที่มีการกระทำผิดตามพรบ.สิ่งแวดล้อมพรบ.ควบคุมอาคารพรบ.โรงแรมและพรบ.ประกอบธุรกิจของชาวต่างด้าว สุดเถื่อน แก๊งวิลล่าสมุยข่มขู่สื่อต่อหน้าเจ้าหน้าที่ลั่นพร้อมให้ลูกน้องจัดการ เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมที่ห้องประชุมชปกอรมน.ภาค 4 พื้นที่เกาะสมุย นำโดยพอ.สนิทมีแสงที่ปรึกษาผู้อำนวยการรมน.ภาค 4 พอ.ดุสิตเกษรแก้วหัวหน้าชุดแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐ ทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่กองทัพภาคที่ 4 กอรมน.ภาค 4 ร่วมกับพันตำรวจเอกณัชนนท์เกิดก่อรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยฝ่ายปกครองอำเภอเกาะสมุย หน่วยป้องกันรักษาป่าที่สด.16 เกาะสมุย สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสภ.บ่อผุดเทศบาลนครเกาะสมุย ได้ร่วมประชุมตามที่กอรมน.ภาค 4 ได้รับการร้องเรียนตรวจพบการก่อสร้างอาคาร การถือครองที่ดิน ประกอบธุรกิจของชาวต่างชาติที่ขัดต่อกฎหมายในพื้นที่อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีคณะทำงานได้เข้าตรวจสอบเพื่อเก็บหลักฐานเพิ่มเติม ในโครงการก่อสร้างวิลล่าหรู 16 หลังบนเขาเฉวงน้อยหมู่ 3 ตำบลบ่อผุด ซึ่งเป็นพื้นที่โครงการก่อสร้างของนิติบุคคลแห่งเดียวกับโครงการก่อสร้างวิลล่า 53 หลังที่ได้มีการกล่าวโทษบก.ปทส.ไปบางส่วนแล้ว และคดีอยู่ระหว่างการดำเนินการสอบสวนขยายผลของเจ้าหน้าที่กก 0.5 บก.ปทส.และคณะได้เดินทางไปตรวจสอบเพื่อเก็บรวบรวมพยานหลักฐานในพื้นที่ของโครงการวิลล่าดังกล่าว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะที่คณะทำงานได้เดินทางไปถึงและพบผู้ดูแลสถานที่เป็นผู้นำตรวจสอบแต่ไม่อนุญาตให้ผู้ไม่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะสื่อมวลชนเข้าไปภายในบริเวณพื้นที่อย่างเด็ดขาดซึ่งมีการเข้าตรวจสอบพื้นที่ในครั้งนี้ได้มีผู้สื่อข่าวเดินทางไปร่วมทำข่าว เพื่อรายงานความคืบหน้าการทำงานของเจ้าหน้าที่ตามปกติ โดยเมื่อผู้ดูแลสถานที่ไม่อนุญาตผู้สื่อข่าวก็ได้ปฏิบัติตามแต่ระหว่างนั้นปรากฏว่าได้มีบุคคลอ้างว่าเป็นเจ้าของสถานที่พร้อมพวกรวม7คนได้เข้ามาต่อว่าและสอบถามถึงสังกัดชื่อสกุลของผู้สื่อข่าว และพูดจาในลักษณะเชิงข่มขู่ว่าได้มีการเก็บภาพและประวัติของผู้สื่อข่าวไว้แล้วและพร้อมจะให้ลูกน้องจัดการได้ทันทีเมื่อเจอเนื่องจากทำให้ธุรกิจเกิดความเสียหายและการเสนอข่าวของสื่อมวลชนทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่เสียหายต่อการท่องเที่ยวของเกาะสมุย แต่ก่อนที่เหตุการณ์จะบานปลายผอ.สนิทมีแสงที่ปรึกษาผู้อำนวยการรมน.ภาค 4ซึ่งในเหตุการณ์ด้วยได้เข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยและขอให้บุคคลดังกล่าวหยุดการกระทำต่อมาผอ.ดุสิตเกษรแก้ว หัวหน้าคณะทำงานพันโทดนัยเสมอภาพได้นำตัวผู้สื่อข่าวเข้าแจ้งความร้องทุกข์พร้อมส่งหลักฐานภาพบันทึกวิดีโอขณะเกิดเหตุต่อพนักงานสอบสวนสภ.บ่อผุด